สวัสดีค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจนะคะ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งนะ คลองน้ำ สิมาตกปลา เป็นตาหลายให้ คลองน้ำค่ะ ผักตำนิลก็เต็มอยู่พุ้นน่ะ มื้อนี้สิมาเก็บผักตำนิลไปลวกกินกับป่นค่ะ เลิกงานแล้ว มาพ้อผักตำนิล โอ้ย พี่น้อง ผักตำนิล ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากค่ะอยู่นี่ มันเป็นคลองน้ำค่ะ เป็นคลองน้ำ นี่เป็นผักตำนิลค่ะ ผักตำนิลของเดนมาร์ก ป๊าด หลายค่ะพุ้นน่ะ นี่แต่ผักตำนิล ดอกไม้หอมๆ ค่ะ ดอก บ่แม่นดอกผักตำนิลค่ะ ยอดอัวรัวอยู่ค่ะ หลายให้ หอม หอมมากเลยค่ะ เบิ่งสิถ่ายคลองให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าด คลองน้ำใสใส คลองน้ำใสมากเลยค่ะ ตกลงไปซะละนะ อุ้ย ปลาเป็นตาหลายค่ะ คลองน้ำ ป่าธรรมชาติแถวโกยออค่ะ ติดกับหูส้ม โกยออหูส้ม โอ้ย น้ำนิ่งค่ะ น้ำไหล น้ำไหลน้อยๆ สวยมากเลยค่ะ สะออนผักตำนิล มันเป็นดอกแล้วค่ะนี่ มันเคี่ยผักตำนิลก็คือบ้านเฮาแหละค่ะ เคี่ยมัน เป็นป่าแถวโกยออค่ะ โกยออหูส้ม มีแต่ผักตำนิล มีแต่ของกินแต่นี่ สวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติที่นี่ อันนี้ผักกระเดาค่ะ อันนี้ผักกระเดา นี่ ผักกระเดาก็ยังขึ้นอยู่ ยังบ่ทันได้แก่ โอ้ย สะออนผักตำนิลพี่น้อง ผักตำนิล ผักตำนิลหรือว่าผักตำลึงค่ะ ยอดอวบอวบค่ะ นะ ยอดอวบคักอวบแน่ อวบมากเลยค่ะ อุ้ย กำลังงามพี่น้อง งามคักงามเลย กองไว้นี่กัน เป็นห่วงจักรยาน จักรยานใหม่ซื้อ 4,000 โครนค่ะ พ่อใหญ่ซื้อให้ จักรยานจอดไว้ข้างล่าง มาถ่ายคลิปผักตำนิลให้หมู่เจ้าเบิ่ง เดนมาร์กถ้าขยันบ่อึดอยู่อึดกินค่ะ นี่กินได้เบิด ผักตำนิล ผักตำนิลป่าค่ะ ตำนิลป่า หมากไม้ก็เต็มอยู่ค่ะ หมากไม้ก็เต็ม ยอดอวบๆ ทั้งนั้นค่ะ ไม่ต้องไปซื้อให้ยากเลย ผักตำนิลป่า คนขี่จักรยานค่ะ บ้านนี้เขามาขี่จักรยาน เพราะว่าธรรมชาติร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมาก หน้าร้อน โอ้ย หน้าร้อนนี่ ดอกไม้ออกงามค่ะ ดอกไม้ออกงาม ป่าเป็นป่าที่ร่มรื่นมาก เผลอๆ ก็มีเห็ดขึ้นค่ะ เห็ดก็บ่อึด เห็ดก็เต็ม เบิ่งคลองน้ำ คลองน้ำ ผลไม้ป่าก็เยอะค่ะ ผลไม้ป่าก็เยอะ คลองน้ำนกหนู ปูปีก โอ้ย ผักตำนิลเพิ่น หอมค่ะ ผักกระเดาค่ะ ผักเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นนะ บ่อึดบ่อยาก คลองน้ำ ลมกำลังเย็นสวยๆ อยู่ โอ้ย สะออน ดอกหญ้าก็สวยค่ะ สีม่วงนะคะ อันนี้คล้ายๆ ต้นหมาก หมากปอมหม้อค่ะ หมากปอมหม้อ ปอมหม้อกินได้ค่ะเนี่ย นี่ ลูกหวานหวานๆ นี่เห็นไหม ลูกนี่ นี่ ลูกนี้ก็กินได้ค่ะเนี่ย นี่ผลไม้ป่า ได้เบิดค่ะ เปรี้ยวๆ ค่ะ กินกับเกลือ คลองน้ำ ผักตำนิล เอ้ย พุ้นนะ เบิ่งยอดนี่ซอยข่อยนี่พี่น้อง เบิ่งยอดมัน ยอดอวบคักอวบแน่พุ้นน่ะ มันก็เป็นเคียคือกันล่ะค่ะ เคีย หลายคักค่ะ ถ้าเวลามันออกดอก มันก็สิออกดอกสีขาวแบบนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นดอกไม้ป่าเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ป่า ผักกะเดาป่านี่สิเกิดอยู่ทุกหม่องเลยค่ะ ผักกะเดาป่า ผักกะเดาป่า อีกหน่อยฝนตกมาหลายๆ เห็ดก็หลายค่ะ เห็ดก็เต็ม โอ้ย น่านั่งมากเลยค่ะ ต้นไม้ คนแถวนี้เขาจะมาย่างเล่นค่ะ เดินเล่นก็เก็บผลไม้ป่าไปด้วย เยอะมาก โอ้ย อีพ่ออีแม่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด บักทัน บ้านเฮาเอิ้นบักทันค่ะ ทันป่า สุกแล้วค่ะนี่ สุกแล้วหวานมากเลยค่ะ ทันป่า เออ ทัน ดกมากเลยค่ะ หน่วยเหลืองๆ คือบักทันป่าแหละค่ะ เต็มอยู่ เต็มอะยะอยู่ ดกมากค่ะ ถ้าขยันบ่อึดค่ะ บ่อึดผลไม้กินอยู่นี่ บ่อึดผลไม้กิน เพราะว่าผลไม้หลายค่ะ มันเป็นผลไม้ป่าเนาะค่ะเนาะ ผลไม้ป่า ดอกไม้ก็จะออกมาสวยงามมากค่ะ ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นคนมาย่างเล่น พาหมานะคะเนาะ พาหมามาย่างเล่นนี่ ผักกะเดาก็แอบมาเกิดอยู่นี่ ผักกะเดาค่ะ ต้นผักกะเดา ผักกะเดาจะมีอยู่ซุหม่องค่ะ ผักกะเดา ผักกะเดาป่า ก็จะพาหมา อันนี้ต้นหมากไม้ป่าค่ะ ผักกะเดา ผักกะเดาป่า ทันป่า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ